หลังแบ่งรับแบ่งสู้มานานเมื่อถูกถามเรื่องการย้ายสังกัด ในที่สุดสองนางเอกดังแพนเค้ก เขมนิจ จามิกรและนางเอกร้อยล้านใหม่ดาวิกาโฮเน่ก็หอบกระเป๋าขึ้นบ้านใหม่ย้ายสังกัดช่วงสิ้นปีนี้ โดยทางช่อง 7 ได้แถลงให้สื่อมวลชนทราบโดยทั่วกันว่าทั้งสองสาวจะหมดสัญญาการเป็นนักแสดงในวันที่ 31 ธันวาคม 2558 และเป็นการยุติสัญญาทันที ทั้งคู่ยอมรับว่าต้องการโอกาสในการรับงานอิสระ ก่อนหน้านี้มีนักแสดงเบอร์ใหญ่จำนวนไม่น้อยค่ะที่ไปร่วมเปิดตัวละครช่องทีวีดิจิทัลที่มีอดีตพระนางนั่งแท่นเป็นผู้จัดและยังมีสองนางเอกสาวไปร่วมแสดงความยินดี การโผล่หน้าต่างสังกัดเป็นสัญญาณให้พอรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในอนาคต หากบอกว่าประสบการณ์นำมาซึ่งการต่อรองที่มากกว่าก็คงไม่ผิดค่ะเพราะนักแสดงจำนวนมากที่เปิดตัวรับงานอิสระต้องมีฝีมือมากพออย่างแพนเค้กที่สะสมประสบการณ์จากนางแบบขึ้นแท่นนางเอกรวมแล้วกว่า 11 ปีเป็นนางเอกติด 10 อันดับนักแสดงค่าตัวแพงที่สุด ด้านใหม่ดาวิกาที่แจ้งเกิดถูกจังหวะจากพี่มากพระโขนงได้ฉายานางเอกร้อยล้านพ่วงท้ายจนกลายเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ที่ฮอตที่สุดในเวลานี้ ดูได้จากผลิตภัณฑ์เสริมความงามที่ปักหลักขายในจีนก็ยังต้องดึงนางเอกคนนี้ไปตีตลาดข้อได้เปรียบทั้งหมดยังเพิ่มโอกาสให้อีกหลายสังกัดอยากดึงตัว
หนึ่งแล้วว่าฐานแฟนของคนคนนั้นที่ตามมาดูด้วย และก็ มิติ ใหม่ทางการแสดงของนักแสดงที่มีแฟนค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว พอมาอยู่ที่นี่แฟนแฟนละคร ของช่องก็จะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นสำคัญก็คือในแง่ของงานโฆษณา คือ Product ชอบวงการโฆษณาชอบผมว่าแน่นอนก็มีผลว่าดาราคนนี้ย้ายมาปุ๊บก็จะก่อให้เกิดเรื่องแบบมีโฆษณาเพิ่มมากขึ้นที่จะตามมาซื้อ เพราะว่าดาราคนนี้ต้องเล่นละครและมีผลงานสปอนเซอร์ก็จะได้สนับสนุนแบบ ช่วงเวลาที่เด็กที่นักแสดงท่านนี้แบบออกอากาศอะไรอย่างเงี้ย
ทุกครั้งที่ดาราประกาศย้ายวิกสิ่งที่แฟนละครติดตามไม่ใช่แค่เรื่องผลงานแต่ยังรวมถึงรายได้และความสำเร็จหลังเปลี่ยนสังกัดว่าจะรุ่งหรือร่วงสำหรับนักแสดงการเริ่มต้นกับต้นสังกัดใหม่อาจหมายถึงโอกาสพัฒนาฝีมือและมีสิทธิ์ต่อรองทั้งรายได้และบทบาทที่มากขึ้น แต่ในแง่มุมของต้นสังกัดการตัดสินใจเซ็นสัญญานักแสดงเป็นเรื่องที่ต้องคิดหนักทั้งการเสริมทัพความหลากหลายของดาราในช่องและยังต้องมองการไกลถึงความคุ้มค่าในระยะยาว